แม่แตงโมยอมรับแล้วส่งมือถือให้บังแจ็คเองคุยกันทุกวันจนสนิทเชื่อใจ ต่อมาทางด้านของทนายเดชานัดแถลงด่วนเผยว่าแม่แตงโมยอมรับแล้วว่าเป็นคนส่งมือถือไปให้บังแจ็คที่สหรัฐอเมริกาเองโดยส่งทางไปรษณีย์เสียค่าส่ง 2,500 บาทนอกจากนี้ยังยอมรับว่ามีการโทรคุยกันวันละ 2-3 ชั่วโมงจริงจนสนิทกันลงเชื่อบังแจ็คที่อ้างว่าจะช่วยกู้ข้อมูลค้นหาความจริงให้สุดท้ายนำมาซึ่งการปล่อยภาพที่ไม่เหมาะสมส่วนเรื่องรับเงินค่ามือถือนั้นรอคุณแม่แถลงวันศุกร์นี้ทนายเดชาบอกในการแถลงว่าตนเองประสานกับเพื่อนที่สหรัฐให้คุยกับ FBI ดำเนินการกับบังแจ็คประเด็นการขายโทรศัพท์มือถือเพื่อเอาเงิน 2-3 แสนบาทคุณแม่ยังไม่พร้อมตอบคำถามในตอนนี้บังแจ็คบอกกับแม่ในมือถือมีภาพลับจำเป็นต้องกู้ข้อมูลเพื่อจะเชื่อมโยงไปถึงการฆาตกรรมส่วนคุณแม่ตอนนี้ค่อนข้างเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ